สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม xshot นะครับ วันนี้เรามาเล่นในโหมดมัมมี่นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม ไป let's go motherfucker
เอ้า
ปะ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 
บังกูได้อย่างไร
ไม่ได้บังไม่ได้บัง มีใครเป็นมัมมี่เปล่า เป็นเปล่า เป็นเปล่า ผมว่าตรงนั้นนะต้องเป็น เอ้ย เป็นเปล่าเราอะไม่ได้เป็นแน่นะ โอเค ไปครับ โอเคโอเคไปเลย ไปดิ เออ ไปดิ โอ้โห เสียงร้านเกม เอาบอมอัดเลย เฮ้ย มันเอาบอมฟีนิกซ์มาจากไหนวะ เอา
เอ้าผีหลอก
แม่งออก ผีออก <laughs> ไปดูหอดีกว่า ว่าหอเล่นตัวอะไรกัน เล่นขมังเวท ถอยถอยถอยก่อน ถอยก่อน เอาตายเรียบร้อยแล้ว โอ้ ตัวอะไรมา ฟาโลมา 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 ไม่ใช่ปาโลมา ฟาโลมาแล้ว no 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 เรียบร้อยครับ ตาย ถอยดิ ผมจะไป เอากระสุน เอาเพื่อนเราไปเอาแล้วเหรอ ไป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  ไปดิ ยิงมันดิ เอาดิ เอาดิ ยิงมันดิ อุ้ย เฮ้ยล่วง โอ้โห ผมล่วง เฮ้ย กระสุน เจอพอดีเลย thank you เอ้ย มันมาแล้ว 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 มันกำลังมา มันกำลังมา มันขึ้นมาหาผมแล้ว ถอยดิ โอ้ เดี๋ยวก็ตายหรอก อยู่ไหนวะ โอ้ ไม่ดูหลังให้เลย เพื่อนเรา แทนที่มันจะเปิดไมค์พูดว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างหลังบ้าง แต่แม่งไม่เลย แม่งไม่บอกอะไรเลย มาครับ ตามหามัมมี่ดีกว่า ไปไป ไปดิ อุ้ย ไอ้เหี้ย ไปเลย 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 ยังไงเพื่อนเราเป็นแน่นอน นั่นไงเรียบร้อยเป็นครับ เป็นการเดียนซะด้วย แจ่มเลยการเดียน ยิงเลย เป็นการเดียนก็ยิงเลย ไม่ไง เอายิงไม่โดนสัตว์เลย เอาอีกทีนึง เอาอีกทีนึงไอ้เหี้ย ตายซะไอ้สัตว์ ไม่ตายเหรอไอ้เหี้ย ทำไมมันอึดจังวะ เฮ้ย ติด ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเปิดเกาะใส่ แต่เค ถ้ามันเอาเกาะฟรีออกเนี้ย โอ้โห แบบสบายเลยอะ โอ้ยเหี้ยมานี้โดนอัด ไอ้เหี้ยผมถอยก่อน โอ้โห ตาย ว่าทำไมผีมันดุจังวะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโดนตบไปแค่ตัวเดียวแม่งแพร่พันธุ์กันทั้งห้องเลย โอ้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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อยากได้บอมหมูมากเลยเนี่ยรู้สึกบอม1,700เนี่ย มันแบบไม่เล้าใจอ่ะ อยากได้บอม1,700มากเลย กดตัว G ใช้ skill อะไรวะ คือ เอา skill ตัว G นี่คืออะไรวะผมไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวต้องลองใช้ดูมันเป็นเกาะเป็นเกาะของ guardian เหรอหรือว่าอะไร ไม่แน่ใจ มาดิขึ้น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 มาดิ มีใครเป็นเปล่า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  เป็นเปล่าเป็นเปล่า เป็นเปล่าเป็นเปล่าเป็นเปล่า นี่ไงกูว่าแล้วแม่งเป็น โอ้ไอ้เหี้ยนี่ มันตบกู ตอนนี้เรามาเป็นผีจอมขมังเวทนะครับเราสามารถ ล็อก ศัตรูได้นะครับปะ ผมเห็นแล้วแม่งยิงบอมหมูนั่นแหละ ต้องเอาแม่งสักทีอ่ะ มันอยู่ไหนวะ อุ้ยอย่าขึ้นไปเลย กว่าจะกดล็อกซะหน่อยเพื่อนเราแม่งตกไปซะก่อน <laughs> เหลืออีก2ตัวนะครับคนเหลืออีก2คนเท่านั้น วิ่งไปไหนวะ เอาล่วง ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย มัมมี่เหรอนึกว่าคน อยู่ใต้หอเปล่า ไม่มี ถอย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 เหลืออีก1คนเอง ทางห้องหาได้เปล่า ตรงนี้ไม่มี ไปดูโรงเอาบังอีกมันจะบังหาอะไร ไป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  โอเคเพื่อนเราเจอแล้วน่าจะ อยู่บนหอเรียบร้อยโดนตบแล้ว โหทำไมคนออกไปเยอะจัง ห้องนี้ผีโคตรดุ อัปเดตใหม่นี่ผีโคตรดุเลย <laughs> เอ้ากระโดดไม่ติด โอ้ยผมเป็นเอาไงพวกมึงอะไปดิ นี่ไงโดนซ้ายสัตว์ นี่ไง เรียบร้อยครับผีโคตรดุ มีเปล่าผีดุมาก ไปครับไปครับ อยู่หลังเปล่าไม่มีนะครับอยู่ข้างหลังไม่มีนะครับ โอ้โห ข้างบนบอมม่วงถอยก่อน ไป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  ยาวไปยาวไป โอ้โหปืนอะไรวะนั่นน่ะ มันเบียดอะผมขึ้นไปไม่ได้มันเบียด อย่าเบียดดิแป๊บนึงผมขอหลบข้างหลังก่อน เฮ้ยมันมองเห็นเกาะเวลาเต้นเฮ้ยใครมันเห็นวะ โอ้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 ไอ้เหี้ย นี่ไงกว่าจะได้เอาตายพอดีกะว่าจะตบไอตัวผู้หญิงหน่อยแม่งเอ้ยไม่ได้ ไปไปไปหอหอหอ บุกหอโว้ย เปิดไหม ไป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  ติดบูทแล้วติดบูทแล้ว โอ้โหไม่ได้ว่ะบอมม่วงกระสุนมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวมันก็หมดยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดโอ้โหล่วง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  ขอเต้นก่อน
ตกไปหนึ่งตัวแล้วความบันใจ
กำลังไปกำลังไป โอ้โหโหโหสี่แยก มาดิ มาดิ อุ้ยอุ้ยล่วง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  แยกไม้กางเขนนะมาตบดิไปไหนกันหมดวะ วันหนึ่งผมใกล้ตาย ขอเพิ่มเลือดก่อน มันไม่รอดแน่ มันไม่รอดแน่เออไม้กางเขนนะไปดูดิ ข้างบนนะเห็นปะ ไปเอแล้ว พัดลมใครเข้าเนี่ย <laughs> พัดลมใครเข้า ไม่ใช่พัดลมผมแล้ว พัดลมคนในเกม <laughs> ไม่ใช่ของผมนะ
กูเกือบตายสัตว์เอ้ย
เรียบร้อยครับเหลืออีก2ตัว2คนนั่นเองอยู่ไหนเอ่ย
สองตัวอยู่ข้างบนนู่น
อยู่บนหอจัดไปจัดไป เดี๋ยวอีกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือกูคนเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
คนหนึ่งว่าไม่คนอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยอยู่ในโรงอยู่ในโรงอยู่ในโรง
กูเก่าไอ้สัตว์คนแล้วอยู่ในโรงไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลยไอ้สัตว์เอ้ย เก่าไอ้สัตว์เก่าอะไรอะไรเยอะเก่าอะไรสัตว์เก่าอะไร
เฮ้ยมันตบได้เนี่ยเออเอาเว้ย
กูเก่าอะไรสัตว์ดู
อ่ะเรียบร้อยครับ <laughs> เป็นไงล่ะเก่ามากมึง
มันต้องอย่างนั้นสิ
เก่ามากก็ตายซะ <laughs> ทำไมผีห้องนี้มันดุจัง บอกเลยโคตรดุ ไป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 ขึ้นหอแล้วกัน ไปอยู่ตรงไหนดีว่าที่แบบว่า แป๊บนึง ทำแบบ AFK ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับไม่อยู่เดินผ่านไม่ได้ <laughs> ไปแกล้งเขาไปขึ้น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 
เดี๋ยวมาหอเว้ยมาหอเว้ย
เรียบร้อยมันมีตายอ่ะเรียบร้อยโดนตบไปหนึ่งครับ มันไม่มี3ตัว หอตอนนี้คนเยอะมาก จะได้หอ ยิงบ้างยิงบ้างเอ้า เสียไปลูกหนึ่งฟรีๆเลย เรียบร้อยมันมาแล้ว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  เอาซีเอาซี อัดเข้าไปดิตายยัง ยังไม่ตายนี่หว่าโอ๊ยไอ้เหี้ยนี่ใช้บอมม่วงยังจะเก็บอีก
กู
หามามี่ก่อน หอคนแม่งอยู่โคตรเยอะเลย อุ้ย อู้ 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 ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวตาย เก็บ2 จัดไป ใครวะ อ้าว ไอ ใครวะ ไอกายเข้ามาตอนไหน เข้ามาตอนไหนวะ กูไม่รู้เลย
เอามาเมื่อกี้แหละ
อะไร อะไรของมันวะ ผมลงไปกระสุนก่อน มันบวกอยู่แน่เลย มันเลยไม่พิมพ์ <laughs> ไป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  อ๋อมาเมื่อกี้ โอเค โอเค ดูละ ดูละ
ทีเล็งไม่พาหลอกเช็คเว้ย ปืน
โดนตบไปหนึ่งนะครับ
ม่วงก็เล็ง ไม่ผ่านหรอก ดานมี
เดี๋ยวมันแห่ขึ้นมาบนหอนะครับ
สี่กว่า
มัมมี่ไม่รอดแน่ ลองขึ้นมา <laughs> หรือเราไม่รอดแทนวะ เฮ้ย บังทำไม โอ้ย เหี้ย เกือบร่วง แม่งเอ้ย โอ้ย เข้ามุมแล้ว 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 เข้ามุมแล้วก็อัดรัวๆเลยครับ 3ตัวอัด 2ตัว 2ตัว กระสุนหมด ลงไปเอาแป๊บ โอเค ตัวกูขายได้บอก
โคตรเก๋าเลยอ่ะ
ขายทำไมวะ
โหลดรอ ฟาดูออส
เกมนี้ยัง
ขายทำไมวะ มามี่อยู่ไหนหมด ใต้หอเปล่า เช็คหน่อย เช็คหน่อย ไม่มีนะครับ ถามก่อนขายทำไม อยู่ไหนเนี่ย มัมมี่อยู่ไหน นี่เหรอ มันกำลังขึ้นมา มันกำลังขึ้นมา ยิงไม่โดน เรียบร้อยตาย
เลย
มีเปล่า มีเต้นอยู่เปล่า ไม่มีเนาะ ยิงอะไรกัน ไม่มีเลยเลย
เพราะว่าผีกะโหลกไอ้เหี้ยผีไม่ทำงานเลย
โอ้โห โคตรโหด โคตรโหด มันเก่าจังวะ โคตรเก่าเลย <laughs> โอ้ย แต่โดนตบ รอดครับ <laughs> มาเดี๋ยวคราวนี้จะไปอยู่ B บ้างนะครับ
เฮ้ยอย่าร้องดิ
หรือว่าจะอยู่หอดี เป็นเปล่า ไม่ได้เป็นนะ ไม่ได้เป็นนะ ไม่ได้เป็น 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 เป็นเปล่า เป็นเปล่า โอ้โห เป็นอีก อย่า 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 ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวโดนระเบิด นี่ไง เรียบร้อย
เออดีละไอ้เหี้ย
อยู่ในกันอยู่ในกัน มัมมี่มี2ตัวนะครับ มันกำลังขึ้นมาหา ผมนั่นเอง อ๋อ อ๋อโอ้ยกระโดดถึงได้ด้วย เอ้าโดน พวกเราโดน เปลี่ยนกระสุนโคตรเร็ว แต่ใส่กันโซผิดลูก ไม่เห็นโดนเลย ไปตรงนี้โดน ตัวระฆังเหรอนั่นน่ะ ตัวระฆังหรือเปล่าวะ อัดรัวๆเฮ้ยตรงนู้นมาเปล่า มาแล้วตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมาใครทักกาลิน่ามาวะ อะไรอะไร อะไร ยิงแม่งรัวๆเลย ตาย เอาเฮียทิ้งกูอีกไอ้สัส
อุ้ยเกือบตายครับโอ้ย
อันนึงผมไปเอาลูกแป๊บ ผมจะรอดหรือเปล่าให้กำลังใจผมด้วยนะ ไม่มีตัวอะไรตามมานะ มีระเบิดนะมีระเบิดนะ มีระเบิดนะ ระแวงว่ะน่ากลัวไปหมดเลย อยู่ใต้หอดีกว่า มันจะมีคนมาหาผมปะเนี่ย อ๋อเพื่อนผมทักกาลิน่ามา ขึ้นไปทีปะวะ ขึ้นไปก็กลัวตายเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีใครรู้นะครับ คนข้างล่างโดนแดก โดนแดก โดนแดกไหม โอ้ช่วยเพื่อนแป๊บ โอ้อย่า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  อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะ มีที่เติมกระสุนใกล้ๆไหมเนี่ยไม่มีเลย มาดิมาดิ มาดิ มาดิ แป๊บนึง ลงไปโอเคได้อยู่ โอ้ดีนะมีดอกใกล้ๆแล้วเราก็ไม่โดนตบด้วย เฮ้ยทำไมนี่มันห้าวจังวะ <laughs> ลงมาดิลงมาอยู่ข้างล่างมา มาดิมาดิเออเออ เออไม่โดน เออแม่งไปไหนแล้ววะ ระวังระวังยิงเล่นเลยเวลาก็จะหมดแล้ว ผมยิงมัมมี่ตายไปแค่2ตัวเอง เอาล่วงเหรอ โอ้โทษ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  เป็นเปล่า ไม่เป็นนะ โอเค กูอยากได้บอมหมูอ่ะ ไอ้สัตว์ต้องไปหาเติมแล้ว ไอ้เหี้ย มัมมี่มาแล้ว มัมมี่มาแล้ว อ๋อติดติดติดไอ้เหี้ยไม่ยอมขึ้นให้กูที ฮัลโหล ฮัลโหล motherfucker motherfucker สักทีเปล่า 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 อ๋อ จิ้มสักทีไหมล่ะ ตายแน่ๆเลย โอ้ยจะออกไปข้างนอก โอ้โหไม่ได้ มาครับตาสุดท้ายแล้วนะครับรอบที่8นะครับ ไปอยู่หอกันดีกว่า บนหอมีใครเป็นหรือเปล่าไอ้เหี้ยนี่บังไอ้กายบังเลยของมึงเนี่ยเอาเฮ้ย มึงบังอะไรเนี่ยเป็นเลย โอ้โหเหี้ยทั้งห้องเลยไหมเนี่ย สัตว์ทั้งห้องเลยไหมเนี่ยฮะ ทั้งห้องเลยเหรอ ขึ้นมา โอ้โหแม่งมาแล้ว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  แม่งมาแล้วขึ้นมาลงมาดิลงมาดิ โอ้โหมันเพิ่งเปิดกรอบไปด้วยตัวนี้แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งมีคนบังหอทีแม่งเป็นทั้งห้องเลย <laughs> แล้วผมเป็นคนเดียวด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ ผมยิงอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย โอ้โหการเดียนมาดิไอ้สัตว์ โอ้โอ้โอ้ถอยก่อน แล้วก็หักมุม งูไม่ได้หรอกสเต็ปเก่า แล้วก็กระสุนหมดไป เป็นสเต็ปเก่า <laughs> แป๊บนึงเอามาดิโอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยจะชาร์จจิ้มการเดียนหน่อยไม่ได้ดูเลย แม่งเอ้ยตายเลย ที่เหลืออยู่ไหนเนี่ยอีก3คนเนี่ย อีก3คนไม่รอดหรอกครับตายแน่นอนมัมมี่ทั้งห้องเงี้ยบอกเลย ผมว่าต้องมีต่อนะครับต้องมีต่ออีกรอบหนึ่งคิดว่างั้นนะ อู้อยู่ใต้หอได้สบายเลย อยู่ใต้หอนี่ของชอบเลย มันจะยิงแรงหนาวะ ของชอบเลย มาเล่นต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีกระสุนเลยโอเคเพื่อนสวัสดี โย่ what's up ไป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  หนีก่อนหุยเฮีย ถอยสิโอ้ยเฮียเนี่ยวิ่งยังกระเต่า อยู่ไหนดีวะแป๊บนึง อยู่นี้ปลอดภัยปะวะ ไม่น่าจะปลอดภัย เฮ้ยทำไมกระสุนเปลี่ยนไม่ได้วะ เฮ้ยไอ้เฮีย ออกมาเด เอาเด เอาเด โอ้ยเฮียเยอะเยอะเยอะ โอ้ยตรงนี้พื้นแตก ตรงนี้พื้นแม่งแตก อู้บวกกับมันพอดีสวนกับมันอ่ะเอาเดเอาเดไอ้สัตว์โคตรมัน ไอสัตว์ตายซะไอ้เหี้ย กระสุนมีเท่าไหร่วะเหลือ8ไอสัตว์กระสุนไม่พอเล่นเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยหลบได้อุ้ยเหี้ยโดนชาร์จ ยัดเข้มึงชาร์จกูเหรอ ไอสัตว์มึงชาร์จกูเหรอ เดี๋ยวกี่คนเนี่ย1 2 3 4เหลือ4คน มึงเอาไงวะ โอ้โหมันอยู่มุมด้วย ใครวะเพื่อนเราเหรอ เหลือ3คน อีก2คนอยู่ไหนวะ หาอีก2คนก่อน
เลย
โอ้ย พอดี